คำแรกแหกหมานเลย คำสองแล้ว กรอบ กรอบ เอ้า โรยเลยนี่ ของแท้ อุ้ย นี่ แซ่บๆ โลด แซ่บๆ โลด ສຳບີໄດ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ແລ້ວກໍສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຕຳ ມື້ນີ້ເມນູຕຳແຊບໆ ໂລດ. ໂອ້ ໄລເດີ້ ຢ່າຍົກ ຢ່າເບິ່ງເດ້ ຄັກໆ ເດ້ ນີ້. ໂອ້ຍ ຂອງແຊບ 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 ເຫັນບໍ່? ນີ້ ເດີ ວາງແລ້ວ. ມາ ພີ່ນ້ອງ ມາ ຕຳເສັ້ນມື້ນີ້ ຜັກກັບແກ້ມກັນ. ໂອ້ຍ ນີ້ ໄດ້ຜັກທີ່ມານີ້ ໄດ້ ເຂົາເອີ້ນວ່າຜັກບຸ້ງ ຍອດຜັກບຸ້ງ ຜັກກາດກອບ ແຄບໝູກອບໆ ພີ່ນ້ອງ. ແຄບໝູອັນນີ້ເຮັດເອງເດີ ເດີ ແລ້ວກໍຕົບທ້າຍດ້ວຍຂອງໂປດ ໝາກມະຮະ ອ່ອນໆ ກັດກຸບໆ. ມາ ມາ ຄຳແລກແຫກໝານ ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຫຼາຍ ນ້ຳລາຍແຕກໂຊກໆ ອີກແລ້ວ. ມາ ຄຳແລກແຫກໝານ ລອງກ່ອນເລີຍເນາະ ວ່າຊັ້ນວ່າຊີ້ແຫຼະ. ຕຳເສັ້ນພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຕີນໄກ່ໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້. ມາ ຄຳແລກເລີຍ. ລອງແຄບໝູກ່ອນເລີຍ. ຕ້ອງເບິ້ນ ຕຳເສັ້ນໂລຍກະທິນຄັບ. ຂໍບ່ວງນະ. ຍອດຜັກບຸ້ງ ຂອງໂປດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ແກະເອົາຕີນໄກ່ພີ່ນ້ອງ ແກະເອົານະເດີ ແກະເອົາ. ມາ ເສັ້ນຍົວໆ ເສັ້ນ ແຊບຄັກ ແຊບຄັກ ຍັງບໍ່ໄດ້ລອງໝາກມະຮະນີ້. ຈັດເຕັມ ຄຳແລກແຫກໝານເລີຍ ຄຳສອງແລ້ວ.
มันคือไก่อยู่แท้ มันยั่วๆ หมากมะฮะอ่อนๆ กรุบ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 เนาะ สุดยอดสุดยอด นี่ ต้องลอง เอามือยุบก่อน นี่ เอานี่ หมากมะฮะ ผมจะ บ่ได้กินดน เพิ่นว่าหั่น เริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ด แคบหมูก็เฮ็ดเอง กรอบกรอบกรอบ แต่เราต้องติดใจ ยอดผักบุ้งอ่อนๆ ตำปูปลาร้า อันตีนไก่นี่คือว่าไลเดอร์แกะกระดูกออกเด้อ มันเลยดูคุรี่คุลั่น กรอบ กรอบ กรอบอีหลีมื้อนี้ แคบหมู บ่พอ <coughs> สำลัก สิสำลัก ส้มบ่พอ บ่พอยังบีบลงมา เม็ดกระถิน เม็ดมะกะเสก บ้านไลเดอร์ว่าเอิ้นเม็ดมะกะเสก น้ำบ่ค่อยหลาย มันอยู่ในเส้นนี่ เบิดอยู่แล้วเนี่ย หลังจากเฮาไปจุ ไปลอยเลือดมา เฮาต้องตบท้ายด้วยเส้น แซ่บลึก ต้องบอกว่ากรอบอีหลี เผ็ดไฟอ่อนๆ ได้ยินอยู่บงหูเลย กวบ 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 พอละ สมละ หมากมะฮะเลยครับ โอ้ ขาดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย หมากมะฮะนี่ ไลเดอร์เนี่ยเกือบทุกเมนูเลย เกือบทุกเมนู แซ่บ พอดี บ่เผ็ดเกินไป แล้วก็บ่หลายเกินไป มาที่อำลำ อันนี้ อันนี้ไลเดอร์ตำเส้น น้ำนะเพื่อเส้นนะ แต่เวลาตำเส้นสังเกตบ่ น้ำมันสิไปเกาะอยู่ในเส้น มันเลยเฮ็ดให้หุ่งบ่รีเป็นช่ำๆ มันสิกรอบหยังปานนี้ ออกก่อน หมากเผ็ด บ่ไหว ไลเดอร์ไปต้มสุกหลาย ตีนไก่ มันเลยหด เม็ดกระถิน 15 บาท บักหลายมัน พี่น้อง 15 บาท บักหลายนะ กรอบแม่นบ่ อัดลงไป สิสมัคร แซ่บ เริ่มเผ็ด ป๊าดเลยพี่น้อง มันคือมาแซ่บคักแท้มื้อนี้ แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บแฮง เกลี้ยงไอ้แซะเลย แต่บ่เหลือ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ตำเส้นหมูกรอบ กรอบๆ อีหลีพี่น้อง ตำเส้นใส่ตีนไก่ แต่ตีนไก่มันหด ก็เลยดูเบิ่งบ่ค่อยเห็นเลย แบบบ่เห็นเลย เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อครับเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องไลเดอร์แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไลเดอร์เฮ็ดคลิปต่อไป ดูดิ สิพาไปใส่นี่ เว้านี่ เอา เร็วๆ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาตัวเพียงไปเท่านี้ กล่าวคำว่า ซำบีดาย สบายดีครับผม